Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในช่วงเวลาที่แบบว่า มันปลดล็อกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเกมนี้นะในเวลานี้นะผมอ่ะไปดูแพ็กกันหน่อยดีฝ่านะผมแล้วอย่าลืมเลยเวลา2 ทุ่มในคืนนี้นะผมก็พี่คาโปซูคัส Gen 2ก็พร้อมที่จะระเบิดศึกทุกเมื่ออยู่แล้วนะผม <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผม ตัวพี่เองก็ทำการต่อสู้แล้วปลดล็อกไปแล้วนะผมสำหรับคาโปซูคัส Gen 2นะแต่ว่าเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีไม่ได้จริงว่ะ <laughs> เราก็ต้องเข้าไปประชันกันหน่อยนะขอเชิญร่วมทุกคนเลยนะมาประชันกันนะในเวลา2 ทุ่มนะผมวันนี้โอ้ปลดล็อกจัดๆเลยทีเดียวเมื่อวานผมก็ไม่มีเวลาเลยนะผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยแม้แต่คลิปเดียวนะผม <laughs> ลงช็อตไปช็อตหนึ่งนะโอเคนะสำหรับทุกคนที่ติดตามผมอยู่ก็ ขอบคุณมากจริงๆ <laughs> ก็วันนี้ก็มีศึกสัตว์น้ำโอระเวง แล้วก็มีปลดล็อก สัตว์โลกล้านปีมหือมามหา <laughs> ช่างมันไปก่อนแล้วกันอะแพ็คที่ผมอยากจะเล่นมากเลยนะผมมาเธอเดย์นะผมก็หลายวันมาแล้วนะ จริงช่องอื่นเขาตีกันไปหมดแล้วล่ะ ถือว่าเป็นช่องผมเป็นช่องปิดไทยก็แล้วกันนะผมก็ การ Little เนี่ยผมไม่ค่อยอยากไอ้นี่เลยทีเดียว <laughs> มีน้อง FC บอกว่าอยากให้ผมได้อินโดมินัสเล็กนะผมแต่ผมไม่ได้อยากได้อินโดมินัสเล็กทุกคนผมอยากได้อาโมโนสเตโกลาท็อปนะผมแล้วก็ใครก็ได้ที่กูยังไม่มี <laughs> ใครก็ได้ที่กูยังไม่มีอ่ะโอเคมาประชันกันหน่อยแล้วกันแต่ผมไม่ชอบแพ็คนี้เลยนะแพ็ค Little เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเปิดได้ดีเลยนะผมในแพ็คนี้นะอ่ะเราจะแบบว่า จัดแบบตึงจัดเลยเรียกว่าไม่เอาอะไรแล้วทั้งนั้นวันนี้เราจะประกาศศึกและศักดิ์ศรีแบบสุดๆไปเลยนะเราจะไม่อ่อนข้อให้ฝ่ายนั้นใดๆทั้งนั้น <laughs> พูดง่ายๆเราจะแบบว่าขนความโหดที่สุดเลยที่เราจะทำได้นะผมโอเค มาพวกไม่ได้เล่นมาวันหนึ่งเต็มๆแล้วเรียกว่าอึดอัดจิตใจสุดๆจะต้องทะลวงทะลุทลายให้หมดไม่สนใจใดๆนะ2 ล้านเลยเหรอ <laughs> มา2 ล้านก็2 ล้านนะผม รู้สึกว่าเสียงแอร์จะดังไปหน่อยนะผมตายซะมึงจะอยู่เลยโอ้ จัดการนี่แหละสิ่งที่ผมเอามาเพราะอย่างนี้ไงเรียบร้อยนะผม <laughs> นี่ก็ตึงที่สุดของสายน้ำของผมแล้วนะผมมา วัดใจกันมันโจมตี2ผมก็ไปเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ไปนะผม เรียบร้อยมาเนื้อตัวนี้ไม่ได้โจมตีแรงที่สุดนะผมดูงี้เอาตัวแรงที่สุดมาดีกว่าโจมตี1แล้วก็โจมตี2นะผมเดี๋ยวเราจะมาวัดกันระหว่างนกกับน้ำนะผมเอ้ย ชิบหายจะจัดเลยมันโจมตี2เฮ้ยเราไม่ไปนะ โจมตี2เราไม่ไปนะผมยังอยู่โอเคมา <laughs> แต่ฉันเก็บ stack ได้แล้วก็แกตายอย่าอยู่เลยยังเหลือ200นะผมโอเค <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วเขาไฟมาโจมตีหนึ่งโอ้โหเก็บไว้สุดๆอ่ะมันรู้ได้ไงวะว่าเราจะเก็บ stack เอาไว้นะผมโจมตีแค่หนึ่งเท่านั้นแต่ก็เท่านั้นแหละเตรียมใจได้เลยฉันมี7ส่วนแกมีแค่2ยังไงก็ด้วงเดี้ยงชัดๆอ่ะมันแบบหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะ <laughs> นี่นะโอเค 14,000นะผม เป็นยกแรกที่แบบว่าผมเอาจริงสุดๆแล้วไงนี่คือผมเอาจริงแล้วนะ <laughs> คือฟาร์มดูดีคงไม่จำเป็นแล้วนะสำหรับช่วงเวลานี้ว่าผมอยากได้การ์ดสุดๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้เล่นมา เต็มๆเลยนะทุกคนไม่ได้เล่นมา1วันเต็มๆเลยนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ <laughs> มีอินโดแรปเตอร์เท่านั้นแหละอินโดแรปเตอร์อะไรอ่ะเดี๋ยวจะฟาดให้เลี่ยมเลยทีเดียว <laughs> มา พร้อมจัดการทุกตัวแหละมาเลยอินโดแรปเตอร์มี damage อยู่ 1,800 1,800เพิ่มไม่ตายโถ่เอ้ย 3,500 จะไปตายไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้มาเลยเฮ้ย ไม่เปลี่ยนตัวด้วยโอ้โหถือว่าคิดสั้นสุดๆแล้วโจมกล้าโจมตีผมด้วยอ่ะ มันบ้าเกินไปแล้วอ่ะโถ่เอ้ยโอ้ผมต้องโจมตี3เลยนะแต่3ก็เป็น3สิครับไม่สนใดๆทั้งนั้นนี่แน่ มันก็ไม่ตายเหมือนกัน <laughs> เหลือ166นะผมโอเคเรียกว่าใส่กันแบบจัดๆเลยทีเดียว <laughs> มันก็ไม่ตายมันก็ยังล้มผมไม่ได้อ่ะมี 2,800 ยังล้มไม่ได้นะผม โอเค โจมตีหนึ่งหมด stack ไปแล้วตาหน้าเรามี3นะผมแต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวมา เราเปลี่ยนตัวมาเราล้มได้ เราล้มได้นะถ้าเปลี่ยนตัวมานะผม ผมจะทำยังไงดี ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่เปลี่ยนตัวนะผมโอเค <laughs> มันเป็นแผนยังไงล่ะ โจมตี3เสร็จเราดิอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นแผนยังไงแล้วโดนหลอกล่อจิตใจนะผมโอเค <laughs> แกไม่รู้ซะแล้วว่าเทคนิคของเรามันต้องมีไงโอเคมา ออกมาแล้วนะผมสำหรับมาสโตดอนซอรัสนะผมโจมตี1โจมตี2โอ้ยสบายแล้วเหลือให้เพื่อนหมดเลยนะผม ผมว่าตัวสุดท้ายไม่มีเลือดแล้วนะผมนี่นะมี100ฝ่าเองอะไรก็สบายไปหมดอ่ะ <laughs> มาเลยแกมีแค่4เท่านั้นตาหน้าฉันมี8แล้วแกจะทำไงล่ะโจมตี4นะผมเหมือนเขาอยากแจกเราอะถ้าตัวเราเหนือฝ่าก็คือโอเคนะผม ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยทีเดียว stack มันไม่เก็บทั้งนั้นนะผมโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมเรียกว่าบวกปะทะกันจัดๆเลยทีเดียว ผมรับ damage ได้2ทีนะแต่ว่าไม่เอาผมรับทีเดียวพอโอเคเพราะความเหนือมันต้องมีว่ะวันนี้นี่นะเรียบร้อยเจอแอร์โคตบเข้าไปนะผม <laughs> มี166เองจะไปทำอะไรได้ไม่มีปัญญาแล้วจะบอกให้ ฉันขอชนะไปเลยก็แล้วกันจัดการมันแอโคลูกหลักของฉัน เลยเจนระดับ3ของโลกตายอย่าอยู่เลยงาบ เรียบร้อย <laughs> โอ้ยคลิปมันจะจบไวไปไหมเนี่ยมีประเด็นนะผม อ่ะพักครึ่งเวลากันซะหน่อยก็แล้วกันนะผมเพราะว่าผมเพิ่งนึกขึ้นได้ไงเพิ่งจำได้นะผมจากตรงนี้นะขอผมรับก่อนกันแล้วกันนะสำหรับพักกระบูนะผม <laughs> มาดูซิว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะผม ตัวที่ผมอยากได้ก็คือไพโอโนซอรัสนะผมมาเปิด ลึกเหลือเกิน T-Rex อีกแล้ว <laughs> T-Rex แน่นอนนะผมน่านเห็นไหมเอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ T-Rex <laughs> ไทแรโนซอรัสเล็กนะผม อ้าว325นะผมโอเค ก็ผมคิดไว้เลยนะหน้าปกอ่ะมันเป็น ไทแรโนซอรัสโดนะผม อ่ะผมขอผมรับอันนี้อีก ไม่ได้ว่ะมันต้องจุกเจ็บว่ะวันนี้เฮ้ยไดโนเสาร์ไม่ได้อ่ะทุกคน อุ้ยได้อีก130นะผมถือว่าเป็นการฟาร์ม JW ได้ดีมากเลยนะสำหรับ season pass ของลุงบักกี้นี่นะครับผมก็เหลือแค่10ชั่วโมงกับ20นาทีนะครับผมอย่าลืมไปทำกันนะก็ season pass หน้าก็เป็นนาโดนะผมอย่าลืมเข้าไปทำกันนะทุกคน <laughs> ก็เป็น T-Rex อีกตัวหนึ่งที่มีกลิ่นอายสีส้มนะผมตัวอาจจะเป็นสีน้ำตาลก็จริงว่ากลิ่นอายเป็นสีส้มนะผมมายกสุดท้ายนะผม ก็ นี่เห็นไหมอันนี้ป้าโดชัดๆใช่ไหม ใช่ไหมนาโดดินาโดนาโดไม่ใช่ป้าโดนะผมเพราะว่านั่นไงเห็นไหมบอกแล้วใช่จริงด้วยอ่ะ เลเวล1นะผม494กับ <laughs> โอเคโอเคโอเคเข้าใจตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เราต้องมีพืช ที่ทรงอานุภาพนะผมแล้วก็มีน้ำสักตัวหนึ่งถือว่าไม่แกล้งกันก็แล้วกัน <laughs> เรียกมึงใส่สุดเลยอ่ะถือว่าไม่แกล้งกันโอเคมา ผมขอดูอาราโบจีเนียหน่อยแล้วกันโอ้มี 1,500 เลยเหรอ อาราโบจีเนียโหดมากเลยนะเฮ้ยเราไม่ป้องกันก็ได้ลืมไปอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมามันมีแค่หนึ่งเท่านั้น เปลี่ยน เสียดาย stack <laughs> เสียดาย stack สุดๆตายแล้วกูเลยต้องป้องกัน2เลยทีนี้ นั่นไงนึกไว้แล้วไม่งั้นเรามี stack 1ก็ นะสวยโลนจะจัด เอ้า <laughs> บาริโอเน็ตฉันขอโทษฉันไม่อยากแกล้งนายแต่มันช่วยไม่ได้จริง <laughs> ฉันไม่อยากแกล้งนายแต่มันช่วยไม่ได้จริงบาริโอเน็ตมาเลยอาร์โบจีเนียเลเวล59เลยนะโหดมากอ่ะเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ1 2 3 4 5นะผมอ่ะใส่วัดดวงไว้เอ้าผมรอดซะงั้นน่ะทำอะไรผมไม่ได้หรอกเชื่อเด็ก <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้หรอกบาริโอเน็ตนี่มันโอ้โห สักยันแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ทำอะไรไม่ได้จริงด้วยนะครับผมโอเค stack มันหมดไปแล้วเสร็จโกสิครับหัวแดงออกมา <laughs> เรียกว่าสอยอย่างกับสอยลูกมะม่วงเลยเดียวโจมตี1โจมตี2พอเลยแล้วเก็บไว้ให้เพื่อนนะผมโอ้ยนอนมาจะจัดนี่นะเรียบร้อยแล้วกูจะเปิดได้การอะไรวะเนี่ย <laughs> มีประเด็น มันง่ายเกินไปอ่ะมันมีประเด็นทุกคนเราอาจจะเปิดได้การโคตรดีก็ได้นะผมโจมตี3มันเหลือ1นะจำไว้นะผมดังนั้นสบายมากเลย <laughs> สำหรับบาริโอเน็ตนะผมนึกว่าจะไปเป็นกระสอบทรายแล้วนะผมไม่เป็นกระสอบทรายแล้วงั้นโจมตี1 2 3นะผมแล้วก็ <laughs> เหลือให้มาสโตดอนนะผมจัดการมัน ไม่นะไอโนโด กล้ามาฝังทางได้ไงอุ้ย เห็นครั้งแรกเลยเนี่ย นาโด จะทำยังไงเนี่ยโจมตีหนึ่งสุดจัดจะบอกให้นี่เลเวลเท่านี้ไงเลเวล1นะผมแต่ว่าเราก็ได้เห็นตัวของมันแล้วโอเค <laughs> ลาก่อนนะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ใน season pass พรุ่งนี้นี่นะเรียบร้อย โอเคก็ชนะไปแล้วนะครับ ครับผมนี่ขำๆเลย <laughs> ด้วยบาริโอเน็ตนะผมมาเปิดกันดีฟ่า อ้ายกูนึกแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> จิแกโนโตซอรัส อยากจะเลิกเล่นเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้นะ <laughs> ทำไมกูเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยการลิตเติ้ลผมไม่เคยเปิดได้ดีเลยอะทุกคนไม่อยากเล่นเลยจริง <laughs> การเยอะแยะเลยทีเดียวทำไมกูเปิดได้อย่างงี้วะเนี่ยช่องอื่นก็เปิดได้ดีกันทั้งนั้นเลยมีผมเปิดได้อย่างเงี้ยอะถ้าใครเป็นอย่างผมฝากคอมเมนต์ด้วยละกันถ้าใครได้การ์ดดีกว่าผมคอมเมนต์ด้วยขิงเลย สุดเอาให้จัด <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีใครได้การ์ดอะไรกันมั่งนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมพร้อมกับความเจ็บเนื้อจิตใจหัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนเลยทีเดียวฟันออกหูเลย <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะผม see you again ทุกคนนะผมเอ้ยฝากกดแชร์กดไลค์ก่อนดิกด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาแล้วจริงๆนะผม see you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละไฟ